สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด
ไม่ไว้หน้า อนุดิษฐ์ชวนจับตา ปลดล็อกผลิตเหล้าเบียร์ในมือครม.เพราะโดนเจ้าสัวเต็มๆ นาวาเอกอนุดิษฐ์ นาครทรรพ สสกรุงเทพ พรรคเพื่อไทย เขียนข้อความแสดงความเห็น กรณีที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎร สส ลงมติอนุมัติ ส่งร่างพระราชบัญญัติ พรบ.ภาษีสรรพสามิต ปลดล็อกการผลิตเหล้าเบียร์ ไปให้คณะรัฐมนตรี หรือครม.ก่อนส่งกลับให้ที่ประชุมสภารับหลักการวาระที่หนึ่งภายในเวลา หกสิบ วัน เช่นเดียวกับร่างพรบ.การบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉินที่พรรคก้าวไกลเสนอ ทำให้พรรคฝ่ายค้านรุมวิจารณ์ว่าเป็นการเตะถ่วงร่างกฎหมาย โดยระบุว่าวันนี้สภามีมติส่งร่างพรบ.ภาษีสรรพสามิตให้คณะรัฐมนตรีพิจารณาก่อนภายใน หกสิบ วัน ก่อนที่จะนำกลับมาพิจารณาใหม่อีกครั้งในการเปิดสมัยประชุมหน้า แม้ฝ่ายค้านต้องการลงมติวาระที่หนึ่งเพื่อรับร่างกฎหมายทุกฉบับที่เป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชนไม่ว่าจะมาจากฝ่ายค้านและรัฐบาลก็ตาม แต่เมื่อรัฐบาลมีความประสงค์จะนำไปพิจารณารายละเอียดก่อนภายใน หกสิบ วัน และเสียงส่วนใหญ่ของสภาเห็นชอบ เราก็คงต้องรอกันไปอีกสักพักพรบภาษีสรรพสามิตฉบับนี้มีข้อดีหลายประการ หากผ่านและมีผลบังคับใช้ เชื่อว่าจะช่วยสร้างเศรษฐกิจให้กับชุมชน โดยเฉพาะเบียร์และสุราที่สามารถผลิตได้เองในท้องถิ่น และยังช่วยแก้ปัญหาสินค้าเกษตรล้นตลาดในระยะยาว จากการนำผลผลิตไปแปรรูป ทำให้เกษตรกรมีรายได้มากขึ้นอีกทั้งเป็นการเพิ่มมูลค่าสินค้า ซึ่งอาจถูกต่อยอดเป็นเบียร์และสุราพรีเมียม สำหรับการส่งออก หรือพัฒนาเป็นการท่องเที่ยววิถีชุมชน เหมือนกับที่ทั่วโลกหลายประเทศกำลังทำเรื่องซอฟต์พาวเวอร์กันอยู่ในขณะนี้ วันนี้ผมจึงอยากเชิญชวนให้พี่น้องประชาชนร่วมกันจับตาร่างพรบที่กำลังจะนำเข้าสู่การพิจารณาของครม.ภายใน หกสิบ วันนี้ว่าจะมีอะไรในกอไผ่หรือเปล่า เพราะที่ผ่านมารัฐบาลชุดนี้ถูกครหาว่าเอื้อประโยชน์กับเจ้าสัวมาโดยตลอด ผมเชื่อว่าหากร่างพรบฉบับนี้มีผลบังคับใช้ตามเจตนารมณ์ของผู้เสนอกฎหมาย นอกจากจะช่วยทุเลาความขัดแย้งและกำจัดข้อครหาที่มีต่อรัฐบาลในเรื่องการผูกขาดและปิดการทำมาหากินของคนตัวเล็กแล้ว ผลของพรบฉบับนี้ยังเป็นเครื่องมือสำคัญที่จะสร้างรายได้ให้กับชุมชนและเพิ่มมูลค่าทางเศรษฐกิจของประเทศได้อย่างมหาศาลในอนาคต เรื่องนี้ห้ามกระพริบตาเด็ดขาด เพราะโดนเจ้าสัวเต็มๆ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากมติชน
อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ